เด็กพวกนี้ คงจะได้กินขนมที่ฉันให้คาริกไปแล้วมาที่นี่ไม่ผิดแน่ ช่วยโฆษณาได้ดีมากเลยนะเนี่ย น่ารักจริงๆ เขาบอกว่าเพื่อนให้ขนมมาแล้วก็อยากกินขนมของที่นี่อีกให้ได้น่ะค่ะ ตายจริง ลูกฉันก็เหมือนกัน พอได้ลองชิมดูแล้วมันก็อร่อยมากเลยนะคะ เอาล่ะทุกคน ทานของหวานแล้วต้องทำอะไรต่อไปนะคะ แปรงฟันให้สะอาด ถูกต้องค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ จัดการเรียบร้อย ต้องทำแบบนี้ไว้จะได้ไม่มีใครบ่นเรื่องฟันผุ เอาล่ะ พวกเราก็พอกันแค่นี้แล้วกลับบ้านกันดีไหม เอามาการองที่เหลือไปกินด้วยได้ไหมคะ ได้สิ หืม ร้านขายขนมหวานที่ไม่เคยมีมาก่อนงั้นเหรอ น่าสนุกดีนี่ เบลวันนี้ก็ทำได้ดีมากเลยนะ รีบปิดร้านแล้วกลับไปพักกันเถอะ เบล ค่ะ คุณหนู เอ๊ะ ละร้องไห้ทำไมน่ะ ดิฉันกลัวว่ากิจการของพวกเราจะไปไม่รอดเลยโล่งอกไปนะคะ อย่าร้องสิเบล จำไม่ได้หรอ ฉันสัญญาไว้แล้วนี่ว่าจะดูแลเธอเอง ขอบคุณนะคะคุณหนู ดิฉันจะตั้งใจทำงานให้มากกว่านี้ค่ะ งั้นก็อย่าร้องไห้สิ เอ๊ะ วันนี้ร้านเราปิดแล้ว อ่า งั้นเหรอครับ น่าเสียดาย ผมมาเพราะได้ยินว่าขนมหวานของร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับ ใครน่ะ ไม่เคยเห็นเขาแถวนี้มาก่อนเลย ถึงจะไม่รู้ว่าเขามาจากตระกูลไหนแต่เขาหล่อมาก หล่อกว่าแกเดอรี่อีก ขอโทษนะคะ แต่ว่าขนมขายหมดแล้ว ถ้าครั้งหน้าคุณมาอีกฉันจะแถมให้เยอะๆเลยนะคะ ครับ ได้เลยครับ อย่าลืมแถมให้ผมด้วยนะครับ ไว้มาใหม่นะคะ เบล เธอเคยเห็นเขาในหมู่บ้านเรามาก่อนหรือเปล่า ไม่ค่ะ ดิฉันเองก็เพิ่งเคยเจอเขาครั้งแรกเหมือนกัน หล่อมากเลย เป็นผู้ชายที่หล่อมากจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเราคงจะตาถึงเหมือนกันสินะ นั่นสิค่ะ ตายจริง นี่อะไรเหรอคะ อันนั้นเป็นทาร์ตสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นขนมหวานที่ผสมผสานด้วยรสชาติของสตรอเบอรี่สดกับเนื้อสัมผัสที่กรุบกรอบ สมแล้วที่เป็นเบลเก่งจริงๆ ดีจังวันนี้ก็มีลูกค้ามาเยอะเหมือนเดิมเลย ตอนนี้ไม่ใช่แค่ได้รับความนิยมในบรรดาเด็กๆเท่านั้น แต่ยังได้รับความนิยมในหมู่เลดี้ด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ว้าว ดูนั่นสิ สวัสดีครับคุณเจ้าของร้าน คุณบอกว่าจะแถมให้ผมไม่ใช่เหรอครับ เอ๊ะ ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ คุณชอบขนมแบบไหนเหรอคะ รสหวานหรือรสเปรี้ยว ถ้าเลือกได้เดี๋ยวจะห่อให้นะคะ ว้าว มาอีกแล้ว ขุนนางคนนั้นไม่ใช่คนในหมู่บ้านเราใช่ไหม ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใคร จริงสิ เท่าที่ฉันได้ยินมา ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นองค์ชายจากดินแดนอื่นนะ นี่ไม่มีทางที่องค์ชายจะเปิดเผยใบหน้าแล้วไปไหนมาไหนแบบนั้นหรอกนะ เอ๊ะ งั้นเหรอ อันนี้ก็น่ารักมากเลยนะครับ ค่ะ ลองเลือกแบบอื่นดูไหมคะ กัดเข้าไปคำเดียวความหวานก็จะกระจายไปทั่วปากเลยนะคะ แถมยังมีสีและรสชาติหลากหลาย ฉันก็เลยขายแบบเป็นเซ็ตด้วยน่ะค่ะ ฉันล่ะสงสัยจริงๆว่าเขาเป็นใครมาจากไหน เขาดูเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูง น่าจะสั่งให้คนรับใช้มาจัดการเรื่องธุระขี้ประติ๋วแบบนี้ให้ก็ได้แท้ๆ มาถึงร้านเล็กๆแบบนี้ด้วยตัวเองเลยเหรอเนี่ย หรือว่าเขาจะคลั่งไคล้ของหวาน ฉันจะแถมให้อีกเซ็ตนะคะ จะว่าไปแล้ว ทุกคนก็มาซื้อของที่ต้องการกันใช่ไหมครับ ค่ะ ถ้างั้นขนมทั้งหมดที่อยู่ในร้านนี้ ผมจะซื้อให้ครับ อะไรนะ โห เขาต้องรวยมากแน่ๆเลย มิน่าล่ะเสื้อผ้าของเขาถึงหรูหราซะขนาดนั้น รอสักครู่นะคะ เบล ห่อขนม ค่ะ ว้าว นี่มันโชคดีอะไรกันเนี่ย ลูกค้า VIP ไม่สิ ลูกค้า VVIP ของร้านเราเหรอเนี่ย ขนขึ้นรถม้าเลย ครับ คุณเหมาขนมทั้งหมดทั้งที่ยังไม่ได้ลองชิมเลย คงจะชอบของหวานน่าดูเลยนะคะเนี่ย อา ใช่แล้วครับ กิจการของคุณกำลังไปได้สวยผมก็เลยคิดว่าควรจะเรียนรู้เอาไว้น่ะครับ ค่ะ ผมแนะนำตัวช้าไปสินะครับ ผมจะเปิดร้านข้าง ๆ คุณ ก็เลยแวะมาทักทายน่ะครับ ผมเอมองครับ ไม่ใช่ลูกค้าวีวีไอพี แต่เป็นคู่แข่งงั้นหรอ